ครับก็สวัสดีครับพบกันในครั้งที่สองนะครับตามโครงการพัฒนาศักยภาพและประสิทธิภาพผู้บริหารข้าราชการพนักงานองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นของจังหวัดสุราษฎร์ธานี ซึ่งเป็นครั้งที่หนึ่งประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับ วันนี้นั้นท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีท่านติดนะครับติดภารกิจได้มอบหมายท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดคือท่านชลอศักดิ์วาริชเจริญมาเป็นประธานในที่ประชุมนะครับ วาระที่หนึ่งแจ้งเพื่อทราบนะครับ นายธีรกิจหวังมุทิตากุลได้รับการแต่งตั้งเป็นได้รับการเลือกตั้งนะครับเป็นนายกเทศมนตรีนครสุราษฎร์ธานีคนใหม่ คนที่สองคือนายประทีปทวยเจริญนะครับ ท่านนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลเกาะพะงันนะครับท่านก็ได้รับการเลือกตั้งมาใหม่นะครับ สำหรับในเรื่องของประธานแจ้งเพื่อทราบนะครับประธานแจ้งให้ทราบนั้นมีอยู่เรื่องเดียวนะครับก็คือว่า ทางจังหวัดสุราษฎร์ธานีนั้นได้รับการมอบหมายจากรัฐมนตรีกระทรวงมหาดไทย ในการที่จะดูแลเขตหนองแขมทั้งเขตนะครับ ในเรื่องของ การได้รับ ปัญหาอุทกภัยในครั้งนี้นะครับซึ่งก็มีเจ้าหน้าที่ของจังหวัดสุราษฎร์ธานีนั้นได้ไปร่วมในภารกิจ ในบริเวณเขตหนองแขมเนี่ย ตั้งประมาณสักสองสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ อันนั้นในเรื่องของประสบการประสบ อุทกภัยครั้งยิ่งใหญ่ของของประเทศไทย เรื่องที่สองก็คือท่านประธานได้แจ้งว่าทางจังหวัดสุราษฎร์ธานีนั้นได้ รับผิดชอบในการที่จะส่งอาหารเนี่ยครั้งละ ห้าพัน ชุดเนี่ย ทั้งหมดเจ็ดครั้งนะครับครั้งที่หนึ่งคือวันที่ยี่สิบเจ็ดพฤศจิกายนครั้งที่สองคือวันที่สองธันวาคมครั้งที่สามคือวันที่เก้าธันวาคมครั้งที่สี่วันที่สิบสองธันวาคม ครั้งที่ห้าวันที่สิบเจ็ดธันวาคมครั้งที่หกวันที่ยี่สิบสองธันวาคมและวันที่ ยี่สิบเจ็ดธันวาคมนะครับ ทางจังหวัดสุราษฎร์ธานีนั้นจะต้องจัดส่งอาหารกล่องเนี่ย ห้าพัน ชุดอาทิตย์ละหนึ่งครั้งนะครับโดยการขนส่งทางเครื่องบิน ทีนี้ในส่วนของตรงนี้นั้นจะมีค่าใช้จ่ายนะครับก็ที่ประชุมก็ได้คุยกันว่าท้องถิ่นนั้น ควรจะรับผิดชอบบ้างก็คือฝากให้ไปเรี่ยไรนะครับใช้คำว่าเรี่ยไรแต่ว่าไม่เป็นการบังคับนะครับท้องถิ่นไหนทำบุญเท่าไหร่ก็แล้วแต่แต่ว่ามีกรอบไว้ว่าสักประมาณสัก ห้าพัน นะครับของอบตของเทศบาลสักหมื่นหนึ่งนะครับ ของเทศบาลนครก็ของเทศบาลเมืองก็สองหมื่นเทศบาลนครก็สามหมื่นนะครับนั่นคือ ที่ได้วางกรอบเอาไว้แต่ว่า ก็ท่านประธานในที่ประชุมก็ได้แจ้งว่า ไม่เป็นการบังคับเพราะว่าการทำบุญถือว่าเป็นการทำบุญ เพราะที่ผ่านมานั้นจังหวัดสุราษฎร์ธานีนั้นได้ประสบปัญหาในเรื่องของอุทกภัยแล้วเราเองก็ได้รับ การดูแลจาก ทุกภาคส่วนนะครับทั่วประเทศไทยก็ตอนนั้นเขาก็ได้ช่วยของ ในเรื่องของจังหวัดสุราษฎร์ธานีนั้นมาเป็นเวลา เป็นเป็น เป็นเรื่องราวที่ที่ใหญ่โตนะครับแต่ว่าครั้งนี้นั้นในเมื่อพี่น้องของจังหวัดกรุงเทพมหานครได้ประสบภัยเนี่ย ก็ท่านก็ฝากว่าเราจะสมทบในการทำบุญแต่ได้สัก ห้าหกแสนบาทนะครับก็จะช่วยได้เยอะนะครับนั่นคือเรื่องของเรื่องที่สองนะครับ เรื่องที่สามก็คือฝากแจ้งว่า <coughs> เขาคาดว่าประมาณปลายเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับจังหวัดสุราษฎร์ธานีอาจจะนะครับอาจจะ ประสบ ปัญหาในเรื่องของ ภัยพิบัติในเรื่องของน้ำท่วมอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นก็ฝากให้ท่าน ผู้บริหารท้องถิ่นท่านปลัดท่านนายกนะครับต้องไปดูแลในเรื่องของการเตรียมการ ยกตัวอย่างเช่นว่าการจัดซื้ออุปกรณ์ต่างๆนะครับที่ใช้ในการแก้ไขปัญหากับพี่น้องประชาชนในช่วงของ ถ้าหากว่ามีการประสบปัญหาอุทกภัยเช่นว่าการจัดเตรียมถุงทรายการจัดซื้อเรือท้องแบนนะครับการจัดซื้อวัสดุต่างๆการ จัดเตรียมพื้นที่เสี่ยงภัยศูนย์อพยพ นะครับการปักธงแนวเส้นทางน้ำกรณีที่มีน้ำเอ่อนองเส้นทางการคมนาคมต่างๆการเตรียมอุปกรณ์เครื่องปั่นไฟน้ำมันนะครับน้ำมันเชื้อเพลิงน้ำมันเครื่องปั่นไฟการสำรวจข้อมูลผู้ป่วยคนชราที่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้หรือคนที่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้นะครับ นั่นคือในเรื่องของการเรื่องที่ท่านประธานแจ้งที่ประชุมทราบนะครับ เรื่องต่อมานะครับเป็นการนำเสนอโครงการดีเด่นขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นของจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ ครั้งนี้นั้นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นของจังหวัดสุราษฎร์ธานีที่ ที่นำเสนอนะครับก็คือเป็นโครงการดีเด่นของเทศบาลนครสุราษฎร์ธานี เป็นการทำเมืองนะครับคือการ ทำความสะอาดเทศบาลนครครั้งยิ่งใหญ่นะครับ เป็นการเก็บกวาดขยะ จุดที่มีปัญหาในเรื่องของการทิ้งขยะไม่เป็นที่เป็นทาง ทางเทศบาลนครก็ได้มีการล้างมีการทำความสะอาด ก็มีการนำเสนอนะครับก็จะเป็นตัวอย่างที่ดีแก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่จะ ไป ปรับใช้นะครับ โครงการดีเด่นของอบต.โครงการที่สองก็คือเป็นโครงการขององค์การบริหารส่วนตำบลคลองน้อยอำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานี ชื่อว่าโครงการวันของดีคลองน้อยนะครับ วันของดีคลองน้อยนั้นก็จะเป็นในเรื่องการรวบรวมผลไม้ในเรื่องของการรวบรวมหน่วยงานราชการ ในการรวบรวมของ ผู้นำท้องถิ่นผู้นำท้องที่นะครับที่จะมาจัดกิจกรรม ร่วมกันของตำบลนะครับก็จะเป็นใน เรื่องของการให้บริการต่างๆมีการทำบัตรเคลื่อนที่มีการนำผลผลิตทางการเกษตรนะครับก็คือสิ่งสำคัญของตำบลคลองน้อยที่จะ มา โชว์มาดูมาประชาสัมพันธ์นะครับให้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ที่ที่ใกล้เคียงได้รับทราบนะครับ เรื่องพิจารณานะครับเป็นเรื่องของท้องถิ่นจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับท่านได้ แจ้งแนวทางปฏิบัติในการเรื่องของการเตรียมการช่วยเหลือผู้ประสบภัยอุทกภัยวาตภัยและดินถล่มนะครับ ซึ่งท่านก็บอกว่าแนวทางการใช้จ่ายเงินงบประมาณในส่วนนี้นั้นให้ท่านไปดูหนังสือว วเจ็ดเจ็ดหกห้านะครับ เจ็ดเจ็ดหกห้านะครับลงวันที่สิบสามตุลาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เป็นเรื่องของแนวทางว่าการเบิกจ่ายงบประมาณนั้นสามารถที่จะเบิกจ่าย ช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยหรือว่าประสบภัยต่างๆนั้นได้อย่างไรบ้างนะครับ การใช้จ่ายเงินนั้นมีสามแนวทางคือแนวทางที่หนึ่งคือเรื่องของเงินงบประมาณท่านก็สามารถที่จะใช้จ่ายได้เลยนะครับ ประเด็นที่สองคือเรื่องของเงินสะสม ท่านก็บอกว่าต้องศึกษาระเบียบ เรื่องที่สามคือเป็นเงินยืมเงินสะสมนะครับ นี่ก็เป็นเงินที่จะสามารถแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนนะครับ ทีนี้ ท่านบอกว่าแนวทางการช่วยเหลือนั้นนะครับให้แบ่งออกเป็นสอง สองประเด็นนะครับประเด็นแรกคือพื้นที่ที่ประสบอุทกภัยเองและ พื้นที่ที่ไม่ประสบอุทกภัยแต่เราจะไปช่วยคนอื่นนะครับ พื้นที่ประสบอุทกภัยนั้นต้องบอกว่าสามารถช่วยเหลือได้ ทุกกรณีนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นพื้นที่ที่ไม่ประสบภัยแต่อยากช่วยเหลือเพื่อน ยกตัวอย่างเช่นการซื้อถุงยังชีพไปแจกเพื่อนเนี่ย ท่านประธานก็เออท่านท้องถิ่นจังหวัดก็ท่านได้แนะนำบอกว่า มันยังไม่ครอบคลุมถึงขนาดว่าเราสามารถที่จะใช้เงินของท้องถิ่นนั้นไปจัดซื้อถุงยังชีพได้ ทีนี้ ถ้าหากว่า จะซื้อถุงยังชีพนั้นท่านท่านแนะนำว่ามันยังไม่ชัดเจนนะครับก็ควรแนะนำว่า ให้ใช้เงินของในเรื่องของการบริจาคจะจะดีกว่านะครับ ส่วนของน้ำดื่ม ในหนังสือนั้นได้แจ้งชัดเจนนะครับว่าสามารถที่จะช่วยเหลือได้เลยนะครับ <coughs> ช่วยเหลือได้เลยนะครับ วัสดุ อื่นๆเนี่ยเช่นคน เจ้าหน้าที่ต่างๆของท้องถิ่นนั้นก็ถ้ามีการสั่งใช้เนี่ย ก็สั่งใช้ในฐานะผู้อำนวยการศูนย์ ป้องกันบรรเทาสาธารณภัยของตำบลเนี่ยก็ก็สามารถที่จะเบิกจ่ายเบี้ยเลี้ยงได้และพี่น้องประชาชนเนี่ยถ้าเกิดว่าผอ.ศูนย์สั่งใช้เนี่ยก็สามารถที่จะเบิกเบี้ยเลี้ยงได้นะครับท่านก็ฝากว่าถ้าหากว่าท้องถิ่นสั่งใช้ไปช่วยเขาเนี่ย ก็ท่านก็สามารถที่จะดูแลตรงนี้ได้นะครับก็เป็นภารกิจนะครับ ทีนี้การจัด ให้ศึกษานิดหนึ่งนะครับในเรื่องของการทำกิจการนอกเขตนะครับ คำว่ากิจการนอกเขตนั้นก็เป็นอำนาจที่ทำได้นะครับแต่ว่าต้องประชาชนต้องการ ทำไม่ทำเนี่ยมันจะเกิดความเสียหายนะครับยกตัวอย่างการ จัดซื้อ ข้าวกล่องไปแจกจ่ายให้กับตำบลข้างเคียงเนี่ย ตำบลยกตัวอย่างอำเภอเมืองไปพุนพินอย่างเงี้ยนะครับท่านก็บอกว่า มันต้องขออนุมัติ ต่อท่านผู้ว่าการจังหวัดนะครับเพื่อที่จะยกเว้นระเบียบ ก็คือระเบียบมันก็ทำไม่ได้นะครับจะต้องยกเว้นนะครับถึงจะจะ ถึงจะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในตำบลใกล้เคียงได้แต่ถ้าตำบลติดกันเนี่ยได้นะครับ การสั่งใช้นั้นต้องเป็นพื้นที่ติดต่อกับพื้นที่ประสบภัยประสบภัยนะครับถ้าว่าติดต่อกับพื้นที่ประสบภัยเนี่ยติดต่อกันเนี่ยถ้าเราไม่ช่วยมาถึงเราเนี่ย ก็ตรงนั้นก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับเป็นภารกิจที่ท่านท่านใช้ได้เลยครับ เรื่องต่อมาก็เป็นเรื่องของส่วนราชการต่างๆนะครับส่วนราชการต่างๆนั้นสำนักงาน ยุติธรรมจังหวัดสุราษฎร์ธานีได้แจ้งการประชาสัมพันธ์โครงการยุติธรรมทั่วหน้าประชามีส่วนร่วมนะครับเป็นโครงการที่ส่งเสริมความรู้ความเข้าใจในเรื่องของกระบวนการยุติธรรมต่างๆซึ่งจะจัดเร็วๆนี้นะครับ เรื่องต่อมานะครับเป็นเรื่องของ ส่วนราชการต่างๆของสำนักงานท้องถิ่นจังหวัดแจ้งในเรื่องของการขอขอบคุณ ขอขอบคุณ พี่น้องขอขอบคุณองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ที่ได้จัดส่งคนจัดส่งอุปกรณ์ แล้วก็ ดูแลเรื่องอื่นๆนะครับ ตอนนี้ปัญหาอุทกภัยของกรุงเทพมหานครนั้นเป็นปัญหาที่ ยิ่งใหญ่ ของจังหวัดสุราษฎร์ธานีนั้นได้มีการช่วยเหลือ ไปแล้วเนี่ยเยอะแยะนะครับก็สรุปง่ายๆสรุปสั้นๆอย่างยกตัวอย่างเช่น จำนวนรถยนต์ที่จะไป ช่วยนะครับจำนวน โอเคครับไปต่อนะครับ ขอบคุณกรุง ที่พี่น้องประชาชนนะครับได้ช่วยนะครับ ขอบคุณองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นขอบคุณทุกหน่วยงาน แต่ยังภารกิจนี้มันก็ยังไม่เสร็จสิ้นเราต้องดำเนินการต่อไปนะครับ เรื่องสุดท้ายนะครับเป็นเรื่องของการ ตรวจ โบนัสประจำปีนะครับ การตรวจโบนัสประจำปีนั้นก็เป็นเรื่องของท่าน ผู้แทนกอบตของจังหวัดสุราษฎร์ธานีท่านได้ชี้แจง ในเรื่องของการรับตรวจนะครับท่านก็บอกว่ามีอาจารย์มีการตรวจเนี่ยมีอยู่สี่ท่านนะครับคณะกรรมการรับตรวจมีสี่ท่านเพราะงั้นเวลาที่ไปรับตรวจท่านก็ต้องไปเร็วนะครับไปเร็วๆนะครับแล้วก็ต้องไปถึง และท่านก็ไปเตรียมการแล้วก็ รองรับการตรวจให้เรียบร้อยนะครับ มีถ้าสามารถที่จะเอกสารนั้นก็สามารถที่จะ อธิบายหรือเสริมเพิ่มเติมได้แต่ ให้เวลาไม่เกินสองวันนับจากวันตรวจนะครับ ทีนี้ถ้าองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหรือว่าอบตใดเนี่ยยังไม่สามารถที่จะรับตรวจได้ ท่านผู้แทนกก็บอกว่าจะมีการรวบรวม ไว้ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีเนี่ยไว้ที่สำนักงานท้องถิ่นเนี่ยอีกครั้งหนึ่ง เพราะฉะนั้นก็ฝากฝากว่าที่ท่านส่งมาแล้วเนี่ยจำนวนหนึ่งร้อยอบตเนี่ย ก็อยากจะให้ไม่มีปัญหานะครับก็จะได้ พี่น้องของเราก็จะได้ มีขวัญและกำลังใจในการทำงานนะครับมีขวัญและกำลังใจในการทำงานนะครับ ก็สำหรับผมในวันนี้นั้นก็ขอพบปะพี่น้องชาวท้องถิ่นเพียงเท่านี้นะครับ ก็ถือเป็นช่องทางสื่อสารซึ่ง อาจจะ ไม่ไม่ทันสมัยอะไรมากมายแต่ว่าก็ยังดีกว่าพี่น้องของเรานั้นยัง ได้กระจายนะครับถือว่าเป็นการกระจายข้อมูลนะครับแล้วก็ถ้ามีอะไรที่จะ แลกเปลี่ยนอะไรบ้างก็ยินดีนะครับก็ขอบคุณครับสวัสดีครับ